One, two, three, come on!
เป็นนั่งเก็บเห็ดได้พี่น้องน้องเก็บเห็ด
สองมันลูกลูกกู
สวัสดีครับวันนี้สิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อ
เฮ็ดเพิ่งข้าม
เห็ดเผิ่งท้ามวันนี้มากับยายไม้ยายซัน ยายบิง
เฮ็ดเพิ่งตับถ้วย
นะครับ
ไปไปเอาเฮา
ไปครับสิพาไปเบิ่งมันเป็นจังได
ไป มื้อนี้น้ำสิได้บ่
พอแล้วครับดอกหนึ่ง อยู่ในใน นี่ พออีกแล้วครับพออีกแล้ว สองดอก นี่ครับดอกหนึ่ง เออโอ้ดอกงามครับ นี่ดอกหนึ่ง สองดอกงามๆเลย เห็ดผึ้งทามครับ บรรยากาศได้ปลาได้ครับโอ้โอ้โอ้ โอ้หกปะทูพี่น้อง
มาพี่
ใช่ล่ะ
พี่พี่
ใช่ละคนอยู่ใส่ละ
ขอมาพี่ มึงมาถ่ายรูปกูให้ไหน
เอาถ่ายวิดีโอได้นี่ พี่ใส่ ใส่ละพี่น้องเบิ้งในปุ่น
นี่นี่
ปาดงามใช่ละปุ่น
นั่นนั่นดอกหนึ่งเอาเข้าไปใกล้ๆเอาเข้าไปใกล้ๆไม่เห็น
นี่ดอกหนึ่งนั่นดอกหนึ่ง โอ้ทางไหนเอาเก็บกันนะเก็บเก็บให้พี่น้องเบิ้งแน่
<laughs> หมุน ดอกน้อยมันก็มีบ่เอาดอกดอกน้อยเนาะ
เออเอาไว้จะเก็บมั้งไหม เบ้ยเรียกพร้อม
นี่ไหม
คุณงามคักพี่น้อง
ตีน พอแล้ว
หลงเทียบเลยล่ะจักหมองไหนเป็นหมองใด
เดี๋ยวไปเบิ่งหมองใหม่อีก
ว่าเป็นนางเก็บเห็ดได้พี่น้องน้องเก็บเห็ด
มาเบิ่งการเก็บเห็ดครับผมเก็บเห็ดอย่างไรให้โลกจดจำ นี่การหาเห็ดที่ถูกต้องพี่น้อง <laughs> กองก้นกองกอง
กองก้นกองก้อยเลยติ บ่ปานนี้ก็บ่เห็นเห็ดเด้อค่ะ ดอกหนึงนั่งจุกปูอยู่ถูกต้อง
น่ะเห็นบ่เพิ่นพ่อแล้วเด้อพี่น้อง
พออยู่ดอก พอแล้วพอแล้วงามงาม
งามงามว่าซั่น
พี่นี่พี่โอ้ยอยู่ในในสิ อยู่ในในสิพี่
โอ้เก็บหญ้าเก็บชาปานนี้ยามเพิ่นไปขายอย่าต่อเด้อพี่น้องเอาสู้กันนะยาย
แม่มันงามคักงามคัก
บู๊ย
งามงามอยู่ใส่น้อหมูมัน ว่า
ว่าอะไรครับพี่
มันอยู่มอมอ
ผมนี่อยู่จังซี่ครับอยู่รอตีนตีนน้ำนี่
อืม
เบิ่ง
อืมตาดีได้ ตาดีได้
อ๋อสองดอกบ่เลย
สามอยู่ด้วยครับ
โอ้
ตาดีได้ตาดีได้
โอ้วันนี้พ่อเฮ็ดเผิงขมพี่น้อง
เจ็บเหรอ
โอ้งามคัก
ตะเกียวเฮ็ดเพิ่งตะเกียวเฮ็ดเพิ่งผมหาน้ำตัวอยู่ค่ะ
หลายดอกอยู่เด้นี่
แม่นโลด
เป็นเงาเป็นเงาอยู่
บ้างหันจังดอกงามเหลืองเห็น บ่ได้บอกมาทายเอา
โอ้หลายดอกอยู่
ได้ไปเฮ็ดน้ำเพิ่นหรอบ่
โอ้ยว่าเจ้าเขาเอามาลงผมบ่ขึ้นได้หอนปานนี้ ตาไหล ได้กินดูอยู่ว่ะ เฮ็ดเพิ่งคมกันเฮ็ด
ครับกับมีอยู่เด้อาจารย์อยู่บ้านเฮ็ดเผิงขม
เฮ็ดเพิ่งค่ำไหม
โอ้ยเผิงทำบ่บ่มีเด้อาจารย์ทางพุ่น
เพิ่นเอาไปแกงมื้อนั้นเป็นไงแซ่บบ่
ก็แซ่บอยู่เด้
เราบ่นั่นเราบ่พอดอกไงเนาะมันมาถือ สันสันมาเพิ่นมายามมันใกล้สิหมดเลย
ครับ
สันเห็นบ่บอกเพิ่นสิว่าอื้อ
ได้แล้วครับ
คงอหย่าง
พอแล้วพอแล้วเมื่อบาดนี้ <laughs> กลับบ้านกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ